สวัสดีค่ะ แอดมินมีซีรีส์โรแมนติกดราม่าสุดเข้มข้นเรื่องใหม่ของพ่อแกะน้อย หยางหยาง และสาวสุดฮอต หวังฉู่หลันกับเรื่อง กู้ภัยรักนักดับเพลิง หรือ Fireworks of My Heart เรื่องราวความรักระหว่างนักดับเพลิงหนุ่มซ่งเยี่ยน กับแพทย์สาวสีชินที่เคยมีเรื่องราวความรักในอดีตต่อกัน และต้องจบลงด้วยการแยกย้ายที่เจ็บปวด เพราะความไม่ลงรอยกันของครอบครัวทั้งคู่ แต่แล้วโชคชะตาก็ทำให้ทั้งสองคนกลับมาเจอกันอีกในรอบ 10 ปี การพบกันครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่จุดจบจะไม่เหมือนเดิม เข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยค่ะ ณ สถานีกู้ภัยสือหลี่ไถซ่งเยี่ยนพระเอกของเรื่องกำลังพาทุกคนทำเกี๊ยวด้วยกันอย่างครื้นเครง ขณะเดียวกันสีชินนางเอกของเรื่องก็กำลังผ่าตัดแข่งกับเวลาเพื่อรักษาชีวิตผู้ป่วย จู่ๆมีแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้ พระเอกและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทุกคนรีบแต่งเครื่องแบบพร้อมอุปกรณ์ครบชุด ขึ้นพาหนะไปยังจุดเกิดเหตุ หลังจากนางเอกผ่าตัดเสร็จด้วยความเหนื่อยล้ากำลังจะกินข้าวเย็น ก็ถูกรบกวนด้วยทีมกู้ภัยเขาพาพระเอกซึ่งปวดฟันมาหาหมอฉุกเฉิน นางเอกเห็นก็ชะงักไปครู่หนึ่ง เพราะรู้สึกคุ้นเคยกับคนผู้นี้ แต่พระเอกจำเธอได้ทันที เมื่อนางเอกขอให้เขาเปิดหน้ากากเพื่อตรวจดู พระเอกก็รีบเดินออกไป สมาชิกทีมดับเพลิงสงสัยที่เมื่อกี้พระเอกยังปวดฟันมากอยู่เลย แต่พอหมอมากลับไม่ยอมตรวจ นางเอกคิดอีกทีก็รู้สึกว่าเขาหน้าคุ้นจึงวิ่งออกมาดู สัวจินกำลังเขียนหนังสือขอย้าย พระเอกกลับมาถึงสถานีก็เอาแต่นั่งดูไฟแช็กที่มีลูกกระสุนฝังอยู่ มันช่วยชีวิตเขาไว้ในสมรภูมิสงคราม อีกด้านของไฟแช็กมีหน้าของนางเอก การได้พบกันอีกครั้งทำให้เขานึกถึงเธอเมื่อครั้งยังเป็นนักเรียนมัธยม สมาชิกทีมดับเพลิงแซวพระเอก ซึ่งเป็นหัวหน้าที่ป่านนี้ยังไม่มีแฟน สัวจินซึ่งเป็นครูฝึกที่นี่ได้ยิน ก็เข้ามาตบหัวเป็นการสั่งสอน หากพระเอกมาได้ยินรับรองว่าคงโดนดีไม่น้อย เห็นพระเอกที่นั่งเงียบอยู่คนเดียว ได้ข่าวว่าเขาเจ็บฟัน จึงนำยาให้กิน และเตือนให้รีบไปหาหมอในวันพรุ่งนี้ สัวจิ้นมองหน้าพระเอกก็รู้ว่ามีเรื่องในใจ แต่เขาก็ไม่ยอมเล่าให้ฟัง รุ่งขึ้นมีการทดสอบสมรรถภาพทีมดับเพลิง จานต้าเผิงไม่ผ่านการทดสอบ จึงโวยวายว่าที่นี่ใช้มาตรฐานการฝึกสูงเกินไป ไม่มีใครทำได้ ตนถูกทำโทษจนมือถลอกไปหมดแล้ว พระเอกสาธิตให้ดูว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ไม่ใช่ไม่มีใครทำได้ เมื่อทุกคนเห็นเวลารวมที่พระเอกทำได้ คือ 19.88 วินาทีก็ทึ่ง พระเอกกล่าวว่านักดับเพลิงที่สือหลี่ไถไม่ต้องการคนขี้ขลาด จะช่วยคนจากกองเพลิง ทุกคนต้องมีร่างกายเหนือผู้อื่น ต้องใช้สติปัญญาและไหวพริบในการปฏิบัติงาน หากลำบากและบ่นโวยวาย สมควรถูกโยนเข้ากองเพลิง ขอให้ทุกคนจำไว้ว่าใส่ชุดนี้แล้วจะทำอ่อนแอไม่ได้ นิติคอนโดโทรบอกให้นางเอกปิดหน้าต่างเพราะเกิดเพลิงไหม้ทางทิศตะวันตกของถนนเก่าพระเอกกับทีมดับเพลิงมาถึงจุดเกิดเหตุแต่มีรถหรูจอดขวางทางและไม่สามารถติดต่อเจ้าของได้ตอนนี้มีคนติดอยู่ในบ้านที่ไฟกำลังไหม้พระเอกตัดสินใจช่วยกันพลิกรถเพื่อหลีกทางให้รถดับเพลิงวิ่งเข้าไปได้เมื่อไปถึงก็สั่งให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่และสั่งเด็กใหม่ให้กั้นภายนอกไว้ห้ามคนไม่เกี่ยวข้องเข้ามานางเอกวิ่งผ่านที่กั้นกำลังจะเข้าไปพระเอกจับมือเธอไว้พอทั้งสองสบตากันก็ชะงักเล็กน้อยนางเอกบอกว่าเป็นหมอจะเข้าไปช่วยคนบาดเจ็บเขาจึงบอกให้เธอเดินตามหลังมาไปถึงหน้างานพบว่าโครงสร้างอาคารไม่ปลอดภัยและปูนก็อาจถล่มมาได้ทุกเมื่ออีกแถบเป็นไม้เก่าหากไฟลามไปถึงคงจะควบคุมได้ยากเมื่อวางแผนกันเสร็จก็แยกย้ายกันทำงานทีมพระเอกปีนไปชั้นบนที่ไฟกำลังลุกไหม้ทั่วห้องเพื่อทำการฉีดน้ำคู่สามีภรรยาสูงอายุร้องโวยวายที่เห็นบ้านของตนถูกไฟไหม้และโทษว่าโทรเรียกไปตั้งนานกว่าจะมาถึงไฟก็ไหม้หมดแล้วจู่ๆชั้นบนเกิดระเบิดสัวจินวิ่งเข้าไปดูและรีบวิทยุหาพระเอกบอกทุกห้องมีถังแก๊สอยู่ให้รีบลงมาโดยด่วนพระเอกรับคำแต่เมื่อหันไปเห็นคนที่ติดอยู่ในห้องกำลังโบกผ้าขอความช่วยเหลือก็วิ่งไปหาทันทีแก๊สลูกที่สองระเบิดขึ้นพระเอกแจ้งว่าพบคนติดอยู่สัวจิ้นจึงส่งคนไปช่วยพระเอกอุ้มเด็กสาวส่งให้เพื่อนพาลงไปหาหมอนางเอกตรวจชีพจรและพบว่าเธอสำลักควันจนไม่หายใจสัวจิ้นวิทยุเรียกพระเอกให้ออกจากอาคารแต่พระเอกพบเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังร้องไห้จึงเข้าไปอุ้มพาออกมาขณะนั้นมีแก๊สระเบิดอีกครั้งสัวจิ้นพยายามเรียกพระเอกแต่ไม่ได้ยินเสียงตอบรับจึงจะขึ้นไปช่วยนางเอกปั๊มหัวใจเด็กสาวจนเธอฟื้นขึ้นมาเห็นพระเอกอุ้มเด็กชายออกมาจากควันไฟก็รีบเข้าไปถามดูว่ามีอันตรายหรือไม่แต่เขาไม่สนใจกลับเปิดน้ำใส่ตัวแรงขึ้นสัวจิ้นโกรธจนอยากชกพระเอกที่ไม่ยอมฟังคำสั่งจู่ๆเจ้าของรถโวยวายถามหาว่าใครเป็นคนพลิกรถพระเอกสารภาพว่าตนเป็นคนทำเจ้าของรถจะเอาเรื่องพระเอกจึงประกาศชื่อแท้และสถานีท้าให้เขาเขียนคำร้องเรียนได้เลย หลังจากเสร็จงานสัวจิ้นถามพระเอกด้วยความสงสัยว่ารู้จักนางเอกหรือไม่แต่เขาไม่ตอบพระเอกนึกถึงอดีตเมื่อครั้งที่นางเอกย้ายมาที่โรงเรียนครั้งแรกพระเอกถูกทำโทษให้ยืนหน้าห้องเขาเห็นเธอครั้งแรกก็รู้สึกถูกใจจึงคะยั้นคะยอให้แนะนำตัวนางเอกกล่าวด้วยท่าทางขี้อายว่าชื่อเมืองชินผิดกับพระเอกที่ดีดจัดจนโดนอาจารย์สั่งทำโทษเขากลายเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะของเธอและบังเอิญพบว่านางเอกมีอีกชื่อหนึ่งว่าสีชิน ส่วนจินเดาว่าพระเอกกับนางเอกคงจะเคยคบกันมาก่อน พอเจอกันถึงไม่อยากจะพูดถึง เห็นนางเอกหน้าตาสะสวยและบุคลิกท่าทางดี เลยถามว่าทำไมจึงเลิกกับเธอ พระเอกไม่ตอบแล้วลุกหนีไปตรวจแถว ฝ่ายนางเอกเก็บของทุกอย่างเกี่ยวกับพระเอกไว้ในกระเป๋าอย่างดี เธอหยิบกระปุกลูกอมบ๊วยที่เขามอบให้ลองชิม เธอรู้สึกว่ามันอร่อยอย่างที่เขาอวดอ้างจริงๆ จึงยกนิ้วให้ เขาตามติดเธอทุกวัน มาถึงปัจจุบัน นางเอกนั่งมองเสื้อนักเรียนที่มีลายเซ็นพระเอกอยู่ในมือ พระเอกถูกสารวัตรเรียกไปด่าจากปฏิบัติการครั้งนี้ มีคนร้องเรียนเขาถึง3ฉบับ เรื่องแรกมาจากพี่น้องในทีม กล่าวหาว่าไม่ให้ความร่วมมือ แถมพูดจาหยาบคาย เรื่องที่2มาจากประชาชนร้องเรียนว่าเขาทำลายรถ ส่วนเรื่องสุดท้ายเพื่อนร่วมงานร้องเรียนว่าเขาไม่ฟังคำผู้อำนวยการปฏิบัติการ พระเอกบอกที่ควรทำก็ทำแล้ว ที่ควรด่าก็ด่าไปแล้ว หากสารวัตรไม่พอใจก็สั่งย้ายได้เลย หัวหน้าพระเอกออกหน้าช่วยพูด ว่าสถานการณ์ตอนนั้นค่อนข้างเร่งด่วน สิ่งที่พระเอกทำไปก็เพราะความจำเป็น จึงทำให้สามารถระงับความเสียหายจากเพลิงไหม้ได้ทันท่วงที ส่วนเรื่องรถเป็นเพราะติดต่อเจ้าของไม่ได้ การกระทำของพระเอกจึงถือว่าเป็นการระงับเหตุและความเสียหายให้กับประชาชนอย่างหนึ่งเช่นกัน สารวัตรเห็นหัวหน้าพระเอกสรรหาคำพูดมาปกป้องเขาอย่างแข็งขัน ก็หมดคำจะด่า จึงสั่งลงโทษให้พระเอกเขียนรายงานมา 3,000 คำ พอออกมาจากห้อง หัวหน้าพระเอกเตือนว่าช่วยคนก็สำคัญ แต่ช่วยคิดถึงชีวิตตนเองก่อนจะได้ไหม พระเอกไม่เถียงอะไรก้มหัวขอบคุณ และจากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ นางเอกเป็นหมอที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ เพื่อนเพื่อนหมอสุมหัวนินทาว่าเธอเส้นใหญ่ เพราะเป็นลูกหลานกัวคุณกรุ๊ป หนุ่มหล่อที่มารับนางเอกทุกเย็นก็เป็นคุณชายเมิ่ง นางเอกอยู่หน้าห้องได้ยินทั้งหมด และไม่รีรอที่จะเข้ามาบอกทุกคนตรงๆว่า หากไม่อยากทำงานร่วมกับเธอก็จะไปบอกหัวหน้าให้ เมิ่งเยี่ยนเฉินพี่ชายนางเอกมารอรับเธอพร้อมรถคันใหม่ที่เขาเป็นคนเลือกให้เองกับมือ เพราะนางเอกไม่ค่อยกลับบ้าน แถมไม่ชอบให้ใครไปรับส่ง จึงทำให้แม่เป็นกังวล แม้นางเอกจะไม่เต็มใจแต่ก็ต้องรับไว้ ระหว่างทางกลับบ้านพบกับอุบัติเหตุ นางเอกหยุดรถและลงไปดูเหตุการณ์ แม้ว่ารถพยาบาลกำลังจะมาถึงในไม่ช้า เธอเห็นพระเอกกำลังปฏิบัติหน้าที่ขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่าเธอมาที่นี่เช่นกัน แต่กำลังยุ่งอยู่กับการช่วยคนจึงไม่ได้สนใจเธอ พระเอกปวดฟันจึงกินอะไรไม่ได้ สัวจิ้นจึงนำน้ำแกงมาให้ ระหว่างนั้นสัวจิ้นรับโทรศัพท์แฟนที่เร่งรัดให้เขาแต่งงาน แต่ติดตรงที่คำสั่งขอย้ายยังไม่ได้รับการอนุมัติ พอวางสายสัวจิ้นมีสีหน้าเป็นกังวล พระเอกเห็นว่าเพื่อนมีเรื่องในใจแต่เขาปฏิเสธ พระเอกอยู่ด้วยกันกับเขาทุกวันจึงดูออก แต่ก็ไม่ซักไซ้ หากเขาอยากบอกตอนไหนก็เล่ามาแล้วกัน แผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลนางเอกจัดประชุมเพื่อแบ่งทีมรักษาออกเป็น2ทีมคือ A กับ B โดยทีม A ให้หยางซือเจียเป็นคนรับผิดชอบ ทีม B เป็นของนางเอก เนื่องจากหยางซือเจียทำงานที่โรงพยาบาลมานาน จึงมีแต่คนขออยู่ทีมเดียวกับเธอจนเต็ม คนที่เหลือจึงต้องอยู่ทีมเดียวกับนางเอก พอแบ่งทีมเสร็จนางเอกก็เริ่มทำงานโดยไม่รอช้า พระเอกฝึกเด็กใหม่จับเวลาใส่ชุดเตรียมปฏิบัติการ มีคนที่แม้ทำเวลาได้แต่ก็ไม่ผ่านการทดสอบ เพราะสวมอุปกรณ์ไม่แน่นพอ หากต้องปฏิบัติการจริง คงจะตายก่อนได้ไปช่วยคนอื่น เมื่อฝึกเสร็จพระเอกเรียกทุกคนรวมพล แล้วถามว่าใครมีอุดมการณ์อยากจะเป็นนักดับเพลิงจริงๆ ก็ให้ก้าวออกมา จากปฏิบัติการที่ผ่านมาก็ได้เห็นแล้วว่าตนและสถานีดับเพลิง ถูกร้องเรียนว่าปฏิบัติการด้วยความไม่สุภาพเดือนก่อนอีกทีมลงไปช่วยเด็กในบ่อน้ำเสีย สกปรกไปทั้งตัว อาบน้ำ 2-3 วันก็ยังไม่หายเหม็น เจียงอี้มีแม่ที่อายุมากอยู่บ้านนอกคนเดียว แต่ด้วยหน้าที่ทำให้ไม่ได้กลับบ้าน2 ปีแล้ว ได้ยินอย่างนี้แล้วยังอยากจะเป็นนักดับเพลิงอยู่อีกไหม การเป็นนักดับเพลิงไม่ใช่ง่ายๆ ต้องพบกับความเหนื่อยล้าคับข้องใจ และบางทีก็ต้องเสียชีวิต แต่ก็ยังมีนักดับเพลิงอีกหลายแสนคนยืนหยัดทำหน้าที่นี้ก็เพราะต้องการรักษาวิถีชีวิตของประชาชนเอาไว้ นางเอกกลับไปยังถนนอู่ฟางที่ครั้งหนึ่งเธอกับพระเอกเคยมาเดินเล่นกันที่นี่ พระเอกพ่นกำแพงเป็นภาษาอังกฤษ แต่เขียนผิด นางเอกจึงช่วยแก้ไขให้ นางเอกคิดถึงความทรงจำที่มีแต่รอยยิ้มครั้งนั้น แล้วเดินต่อไปยังบ้านของพระเอก เธอได้พบกับจ๋ายเหมี่ยวน้องสาวของเขา เธอจำนางเอกได้ทันที เมื่อรู้ว่านางเอกมาหาพระเอกก็ปฏิเสธ และค่อนขอดว่าคราวนั้นเธอทำอะไรไว้บ้าง ยังมีหน้ามาหาพระเอกอีก แล้วขอร้องให้นางเอกปล่อยเขาไปซะ ป้าสะใภ้พระเอกออกมา เห็นนางเอกก็บอกว่าเขาไม่ค่อยมาที่นี่ เพราะพักอยู่ที่สถานี แล้วก็ปิดประตูไม่ต้อนรับเธอ อันที่จริงป้าสะใภ้ก็เห็นท่าทีนางเอกดูเสียใจ เดิมทีนางเอกไปต่างประเทศแล้ว ไม่รู้ว่าคราวนี้กลับมาทำไม จายเหมี่ยวยังจำเรื่องที่ครอบครัวนางเอกมาที่นี่ แล้วทำให้พี่ชายเธอเสียใจได้อยู่ ป้าสะใภ้รู้สึกว่าช่วงนี้พระเอกมีท่าทางแปลกๆ คงไม่ใช่เพราะยังชอบนางเอก หลายปีนี้ให้ไปดูตัวมาหลายครั้ง ก็ปฏิเสธว่าไม่ว่าง หรือไม่ก็ไปเจอมาแล้วบอกว่าไม่ชอบ จายเหมี่ยวยอมให้พระเอกเป็นโสดไปทั้งชีวิต ดีกว่ามาลงเอยกับนางเอก นางเอกกำลังรักษาคนไข้ถูกหมากัด จู่ๆมีคู่สามีภรรยาเข้ามาอย่างรีบร้อน ขอให้รักษาแผลน้ำร้อนลวก นางเอกบอกให้คนเป็นสามีไปลงทะเบียนก่อน ไม่งั้นจะจ่ายยาไม่ได้ ไม่นานภรรยาที่โดนน้ำร้อนลวกก็เข้ามาให้นางเอกดูอาการ เธอเห็นไม่เป็นอะไรมากจึงจ่ายยาให้กิน ระหว่างนั้นมีนักดับเพลิงได้รับบาดเจ็บที่แขน เป็นแผลขนาดใหญ่มาให้นางเอกรักษา นางเอกขอให้ไปที่ห้องทำแผลเพื่อเตรียมเย็บ สามีเห็นว่านางเอกยังไม่รักษาให้ภรรยาตน จึงโวยวายจะใช้กำลัง พระเอกเข้ามาขวางไว้ และบอกให้นางเอกรีบไปทำแผลให้เจียงอี้ พยาบาลถามว่าไปได้แผลนี้ยังไง เขาเล่าว่ามีคนโดดสะพานแต่ช่วยขึ้นมาได้ นางเอกเห็นออกปฏิบัติการไม่มีรถพยาบาลไปด้วย จึงแนะให้เขาไปร้องเรียน พยาบาลแย้งว่าไม่ควรร้องเรียนพวกเดียวกัน เจียงอี้เห็นด้วยเพราะทีมกู้ภัยกับทีมแพทย์เป็นคนกันเอง จึงไม่อยากร้องเรียนให้มากความ พระเอกตำหนิเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์นางเอกโดนคุกคามจากญาติคนไข้แล้วไม่ช่วย เขาแก้ตัวว่าเพิ่งจะเข้ามา แต่ตอนนี้เธอก็ปลอดภัยดีแล้ว จึงสงสัยว่าพระเอกรู้จักเธอหรือไง พระเอกปฏิเสธทำให้เพื่อนแปลกใจว่าในเมื่อไม่รู้จักกันจะร้อนใจไปทำไม นางเอกเย็บแผลเสร็จก็รีบวิ่งออกไปตามพระเอก เขาคุยกับเธอด้วยท่าทีปกติ นางเอกขอบคุณเรื่องเมื่อครู่และขอเลี้ยงกาแฟเขา พระเอกปากแซบบอก คนอยากเลี้ยงกาแฟตนมีมากมาย นางเอกต้องไปต่อคิว ถึงคิวแล้วจะเรียก ในตอนค่ำพระเอกถือไฟแช็กและคิดถึงเรื่องระหว่างตนกับเธอ สมัยยังคบกัน นางเอกขอให้เลิกสูบบุหรี่ และแม่ของเธอก็ต้องไม่ชอบที่เห็นเขาสูบบุหรี่ด้วยเช่นกัน แล้ว EP ที่ 2 ก็จบลง ติดตามกู้ภัยรักนักดับเพลิง EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ